สวัสดีครับ Welcome to another episode of CK Podcast อยากจะบอกว่าบุคคลนี้นะครับ นัดยากมาก พี่แต่งเราอะ
ยากมาก
ยากมากเราคุยกันปีที่แล้ว
เออ จริงๆเรากลางกลางปีที่แล้วค่อนค่อนต้นปีด้วยซ้
เลื่อนผมแล้วก็หายไปเลย
ำไม่ได้ไม่ได้เลื่อนคิวมันไม่ลงจริงๆแล้ว match มัน match กันไม่ได้แต่หัวใจมันมาตั้งนานแล้วนะเอาจริง
ไม่เชื่อหรอกเพราะว่าพี่แต่งไม่เคย
หัวหัวใจหัว
พี่แต่งไม่เคยเบี้ยวนัดผมอย่างเดียวเลยหาอย่างเดียวเลย
แล้วเนี่ยเอื้อมมือไปตั้งหลายรอบไม่ยอมจับด้วยนะงอนแล้วอะเอามือมาจับหน่อย
<laughs>
คืออยากจะบอกทุกครั้งที่เจอกันมันได้พลังเยอะมาก
ขอบคุณมาก
แววตามันมีพลังมาก
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็หอมมาก
ขอบคุณมากครับ
หอมมากเวลาที่เราหอมกัน
ก็ครับ ครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งหอมกันไปเองนะครับ
<laughs> ใช่
แล้วจริงๆผมอ่ะ ถ้าสำหรับบุคคลที่ยังไม่เคยฟังพี่แต่งพูดนะ
อ่ะ
พี่แต่งเป็นคนที่พูดแบบทรงพลังมากๆ คือ speech ของพี่แต่งจะอยู่ที่มันชั่วโมงครึ่งประมาณประมาณ
หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสิบห้าไม่เกินชั่วโมงครึ่ง
ประมาณนั้น และทุกครั้งนะครับ
ถ้า
ผมอะฟังมาสามรอบแล้ว
อ่ะใช่สามแมตช์ที่เราเจอกัน
ยังรู้สึกชอบทุกรอบอะชอบทุกรอบ แต่ผมเสียดายพี่แต่งผมเสียดาย เสียดายที่แบบคนฟังก็อย่างมากก็พันคน
คือต้องบอกอย่างนี้ที่ ซี เค เจอเนี่ยมันจะลักษณะเป็นงานฟอรัม
อืม
แต่ว่าถ้าในลูกค้าที่ถูกเป็นการว่าจ้างเนี่ยมันก็จะอยู่พันสองพันสามพันแล้วแต่เคส
ครับ อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการขึ้นเป็น speaker แต่แต่ละครั้งเนี่ย
อืม
มันถูกผ่านกระบวนการคิดกลั่นกรอง thinking process มาเป็นอย่างดีว่าเราจะรับงานนี้เพื่ออะไร
อืม อืม
Let's say มันไม่ได้เพื่อเงินอย่างเดียว
ครับ
เพื่อเงินรับอยู่แล้วมันต้องมีว่าใคร win บ้างคนที่มีความสุขจากงานนั้นน่ะสิ่งแรกหรือคนที่ได้รับพลังในการส่งต่อเรามาเพื่อให้คนแรกที่ต้องได้รับก็คือ
อืม
audience คนฟัง
อืม
คนที่สองคือคนจ้าง
อืม
แต่คนสุดท้ายสำคัญสุด
ใครครับ
คือตัวเรา
อ๋อ
เราต้องมีความสุขบนเวทีทุกครั้งที่ได้ขึ้นไปพูดแม้กระทั่งถ้าสมมติเราลงมาแล้วเรา fail อ่ะอันนั้นรู้สึกว่าเราไม่
อืม
happy เราไม่ได้อะไรเลย
อ๋อ
มันมันเป็นสิ่งที่เราซีเรียสเพราะเราจะคิดว่าทุกครั้งเนี่ยในการพูดมันคือการให้แล้วมันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้พูดแล้วจริงๆอย่างงานล่าสุดที่เราเจอกันหนึ่งเวทีเนี่ยเอ่อ ซี เค พูดหลัง
อืม
ซึ่งเราจะสลับก่อนหลังกันแล้วแล้วแต่
ครับครับครับ
แล้วแล้วแต่เส้นเรื่องหรือ agenda ที่เขาวาง
ครับ
งานนั้นน่ะไออ่ะพอยังไม่กลับนะเพราะไอต้องไปต่อคอนเสิร์ตซึ่งมันอยู่ฝั่งตรงข้ามที่ Impact Arena ไอยืน standby อยู่สามชั่วโมงอยู่ใช่ไหมไอลงจากเวทีอ่ะคนเขาอั้นน้ำตาไว้มาก่อนแล้วก็ยังร้องไห้อยู่อ่ะ
อืม
เพราะสิ่งที่เราเราพูดมันก็คือเป็นการ speak their mind เป็นสะท้อนความรู้สึกเขาจริงๆ
อืม
ซึ่งการพูดทุกครั้งมันคือความ real
อืม
แล้วการ commu ของเราเนี่ยมันเป็นภาษาที่แบบ ภาษาวุ้นน่ะ คนนี้ฟังก็จะได้แบบนี้ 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 ทุกครั้งเวลาที่เราไปให้เราจะตั้งใจมาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นงานงานจ้างหรืองานไม่จ้างนะ
อืม
ครั้งแรกรับ brief ก่อนเลยฮัลโหลรับสาย เพื่อที่จะตัดสินใจ
อืม
สองรับ brief ว่าเขาต้องการอะไรสามหัวข้อหนึ่งสองสามสามเราจะ present ออนไลน์ก่อน
อืม
สี่ I ต้องไปซ้อม
อืม
rehearsal หนึ่งก่อนวันจริงหนึ่งครั้ง
ทุก
ทุกเคสทุกงานไม่มีงานไหนที่ I ไม่เคยซ้อม
ทุกงาน ชั่วโมงสิบห้านาทีซ้อมอย่างนี้ทุกทุกครั้งเหรอ ไม่หวัง
ต้องไป พรุ่งนี้วันนี้ rehearsal ต้องไปซ้อมกับทีมงาน backstage เพื่อเช็คต่างๆ
อ่า
นานา แล้วพวกนี้ขึ้นงานจริง
อ่า
ไม่มีงานไหนที่ I ไม่เคยซ้อม I เตรียมตัวเสมอ ต่อให้เป็นสไลด์เดิมก็ตาม
แล้วท่าเต้นนี่ซ้ำไหมครับ
ถ้าเต้นเราจะคิดได้
<laughs>
<laughs> ถ้าเอาอย่างนี้คือจริง ๆ มันจะมีงานที่มีทั้งแดนเซอร์และไม่มีแดนเซอร์
ครับ
ซึ่งเรามาเป็น education บวก entertainment
อืม
เราย่อยภาษาให้คนเข้าใจง่ายยังไง session ที่ทำยากที่สุดก็คือทำให้คนหัวเราะและร้องไห้
อืม
ใน session เดียวกัน
อืม
การเป็น speaker เนี่ยมันมันยากนะคนหัวเราะโอเค คนได้ความรู้มันโอเค แต่เราทั้งหัวเราะทั้งให้ความรู้และทำให้เขาร้องไห้ อันนี้ยากไม่ได้ตั้งใจทำนะ
อืม อืม
แต่สุดท้ายอะไรก็ตามที่เราพูดจากหัวใจอ่ะมันคือ real content
อืม
มันเข้าถึงเขาเขาสัมผัสได้น้ำตามา แต่ที่มันเซอร์ไพรส์คือบางคนเขาอั้นสามชั่วโมงอ่ะ
อืม
เพื่อมาได้กอดหนึ่งครั้งแล้วก็ร้องตัวสั่นอ่ะอยู่ใช่ไหม
อืมอืม
สิ่งนี้มันทำให้ I มีพลังมากนะ
อืม
I จะได้รับพลังมากหรือทุกครั้งที่ I ไปพูดบนเวทีแล้ว ได้เจอคำศัพท์ใหม่ ๆ ที่มันคิดได้เดี๋ยวนั้นอ่ะ
อืม
I จะขอบคุณเวทีนั้นมากและขอบคุณ แล้ว I จะมาบอกเด็ก I เลยว่า จดอะไรพวกนี้ไว้หรือเปล่า
อืม
ถ้าบางที I จำไม่ได้เด็กก็จะมีว่าวันนี้ได้ wording คำนี้ได้ได้ conversation ประโยคนี้แล้วมันจะไปขยายผลต่อ
ครับ
การไปงานหนึ่งงานนะ you ถ้ามี I มีแดนเซอร์สี่หรือหกคนนะสมมติสี่คน I หนึ่งเป็นห้าทีมงานหลังบ้าน I standby อย่างต่ำสามหรือสี่นะ
อืม
ทำไมทำไมต้องสามหรือสี่เพราะ I จะต้องทำทุกอย่างให้มันเป็นมืออาชีพมากที่สุดให้เหมาะสมกับสิ่งที่เขาจ้าง
ครับ
ล่าสุดไปเดินสายทั่วประเทศ I ก็ต้องไปซ้อมก่อนซ้อมแบบเดิมก็ต้องซ้อม แล้วบางทีพูดสไลด์เดียวกันอะบ่อยๆ ซ้ำๆ I ต้องทำตัวให้ตัวเองยังไง ไม่เบื่อกับสไลด์เดิมด้วยซ้ำ
เข้าใจ
I เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนไว้เปลี่ยนเพลงเปลี่ยน intro ตามจังหวะ ตามจังหวัด I ทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองไม่เบื่อ
ครับ
เพราะสุดท้ายคือเวลาเราทำอะไรก็ตามที่เราฝืนตัวเองมากๆเนี่ยเหมือนเรากำลังทรยศความรู้สึกตัวเองอยู่อะ
เข้าใจ
มันไม่ happy อย่าทรยศความรู้สึกใครแม้กระทั่งหัวใจตัวเอง CK
ผมว่าก่อนที่พี่แต่งเป็นคนที่ inspiring มากๆ จริงๆนะ ผมผมแบบครั้งแรกที่ผมได้ยินพี่แต่งนะแบบผมได้ inspire เยอะมากๆเลยจากจากจากสิ่งที่พี่แต่งพูดบนเวทีแต่ก่อนที่พี่แต่งจะอยู่บนเวทีได้อะ
ฮะ
พี่แต่งเป็นนักนักธุรกิจนักธุรกิจที่สุดยอดมากๆนะผมว่าการเติบโตของ After Yum อ่ะ
อ่ะ
ผมจริงๆวันนี้อยากจะมาอยากจะมารู้เรื่องเกี่ยวกับ After Yum มากขึ้นแหละ
ได้ได้เลย
แต่อยากรู้ก่อนที่พี่แต่งเป็นผู้ประกอบการอ่ะ
อ่ะ
เป็นทำอาชีพอะไรครับ
ลูกจ้างไอ้ทำงานโรงแรม
อืม
ทำงานโรงแรมเริ่มจากเด็กฝึกงานเรียนโรงแรมเลย
อายุเท่าไหร่ครับตอนเริ่มงานแรกคืออะไรครับ
จริงโอ้ถ้าไม่ถ้าหาเงินได้จริงๆก็ปหนึ่งหาเงินได้ละ
อืม
ปหนึ่งไอหาเงินได้แล้วนะไอขายซอสขายไส้กรอกอะ
อืม
ที่แม่แม่ทอดใส่ในปิ่นโตใส่ในอาหารนะ
ครับ
แล้วที่บ้านชอบกิน breakfast
อืม
แฮมไส้กรอกไข่ดาวอย่างเงี้ย ketchup เงี้ยแล้วแม่ด้วยความที่แกอาจจะขี้เกียจต้องทำทุกวันก็เลยเอาค็อกเทลอะไส้กรอกมาโปะในข้าวกล่อง
ครับครับครับ อืม
ซึ่งไอก็บอกว่ากินแล้วเมื่อเช้า you I ทำธุรกิจตั้งแต่ปหนึ่ง I เอาไปขายชิ้นละบาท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 แล้ว I ก็มาบอกแม่ว่าวันนี้ขอเยอะๆหน่อย I หาเงินหลักสิบยี่สิบบาทได้ตั้งแต่ปหนึ่งนะ
เงินเข้ากระเป๋าใครครับเข้ากระเป๋าแม่ครับบอก
เข้าเราสิทุนแม่คอร์สแม่แต่ว่าเข้ากระเป๋าเรา
โอเค
แล้วแม่ก็บอกซื้อมาชิ้นละเท่าไหร่รู้ไหมสองบาทเราว่าไม่ไม่เกี่ยวกับต้นทุนแม่กำไรเรา
อ่า เข้าใจ
ไอ้ขายวิตามินซีปสองอยู่ไอ้
อืม
หาเงินไอ้แค่แบบรู้สึกว่าวันนี้ไอ้ไปหาหมอ
อืม
ไอ้เจ็บคอไอ้นู่นนั่นนี่แล้วไอ้ก็บอกหมอว่าขอวิตามินซีด้วยแล้วหมอก็สั่งมาไอ้ก็เห็นอะไรก่อนเขากำลังจ่ายยามันมีซองซิปเล็กๆอะ
อืม
อยู่ใช่ไหมแว็บนั้นปสองอะหมอขอซองซิปเพิ่ม
อืม
ไอ้มาแบ่งห้าเม็ดบาทอยู่แล้วหลังจากนั้นไอ้บอกพ่อ
ขายใครครับห้าไม่บาท
ขายเพื่อนในลุงในในห้องนี้แหละ
แล้วแล้วถามว่าตอนนั้นเพื่อนอ่ะรู้ว่าวิตามินซีคืออะไรบ้างความสำคัญคืออะไรว่าหรือว่าเราบอกเขาด้วยว่าวิตามินซีต้องกินเพราะอะไร
เราเราไม่ได้สื่อสารแต่สิ่งแรกมันคือ feel คือเขาเรียก meet point คือความที่เขาอยากกินมันอร่อย
อ๋อมันอร่อยด้วย
มันวิตามินซี original จากจากเขาเรียกจากหมอจากโรงพยาบาลมันโคตรอร่อยเลยอะ
เข้าใจเข้าใจ
แล้วทีนี้ความอร่อยมันนำพาก่อนคนตัดสินใจซื้อด้วยความอร่อยก่อนเลย
ครับ
แล้วจะซื้อเนี่ยมันไม่สามารถไปซื้อได้ตามทั่วไป
อืม
มันต้องไปร้านขายยามันต้องไปโรงพยาบาลต้องเป็นของหมอสั่งสมัยนั้นมันยังไม่เยอะแยะเหมือนสมัยนี้
อืม อืม
ทีเนี้ยพอหลังจากนั้นไอ้บอกพ่อเลยพ่อไปซื้อมาอีกยี่สิบบาทพร้อมซองแบ่ง
อืม
เนี่ยไอ้ทำอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กทีเนี้ยก่อนย้อนกลับไปว่าไอ้ทำอะไรไอ้จบการโรงแรมและการท่องเที่ยว
อืม
Hotel and Tourism Training
อืม
Institute by Tourism Authority of Thailand
ครับ
ไอจบ Food and Beverage แต่จริงๆไอสอบได้ไกด์นะแต่ไอรู้ว่าพฤติกรรมตัวเอง behavior ของตัวเองไม่ตื่นเช้า
อืม
ไม่ตื่นเช้าเป็นคนประถมนี่นอนดึกแล้วนะห้าทุ่มเที่ยงคืนมัธยมนอนตีสองตีสามนะ
ครับครับ
ไอไม่สามารถมาแบบหกเจ็ดแปดทำทัวร์ได้หรือท่องวัดวังได้แต่ไอรู้สึกว่าไออยากจะทำอาหารไอชอบ
อืม อืม อืม
แต่ว่าพอทีเนี้ยไอก็ไปเรียนเลยโดยตรงพุ่งไปอยู่บางแสนเลยไปคนเดียวทั้งที่ที่บ้านเนี่ยสายรับราชการฝั่งฝั่งแม่นะข้าราชการเป็นผอ.เป็นครูใหญ่ทำโรงเรียนอะไรกันอย่างนี้เลยไอฉีกกรอบเลยนะน้านี่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะ
อืม
แล้วพี่สาวปริญญาตรีสองโทสองอะไรแบบนี้กันเลยนะ
อืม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 
รุ่นทวดนี่คือด็อกเตอร์ไอฉีกเลยอะไอบอกไม่เอาฉันไม่สามารถมาทำอะไรแบบนี้ได้กรอบของชีวิตฉันไม่แล้วก็ I ก็เลยเลือกที่จะมาเรียนการโรงแรมและการท่องเที่ยว
อืม
เฉพาะทางโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ
แล้วก็เรียน Food and Beverage Management เลย
อืม
ทีเนี้ย I ถึงบอกว่า I เป็นคนดีไซน์ตัวเองอย่างอาจารย์สอนศิลปะอย่างเงี้ยเขาให้วาดรูป I ไม่วาดนะ
อืม
พอประมาณปห้าแต่ I จะวาดในรูปที่ I อยากวาด แล้วไปส่งให้อาจารย์ให้คะแนน
คะแนนกระจายให้คะแนนเท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
แล้วอาจารย์ก็ให้คะแนน ก็ก็ให้ให้เหมือนอาจารย์ให้พอเป็นพิธีว่าจะแล้วทีเนี้ยให้พอเป็นพิธีก็ก็ให้เยอะอยู่
เข้าใจ
ให้ดาวมาก่อนแต้มดาว ทีเนี้ยเราค่อยมาทำในสิ่งที่อาจารย์สั่ง
อ่า
เหมือนเหมือนเราอยากเรียนวิชานี้วิชาไหนวิชาไหน เราก็จะดีไซน์ของเราขึ้นมาเอง แล้วก็ไปหาคนที่จะมาสอน
อืม
ทีเนี้ยวิธีการกระทำของเราเนี่ย มันมันถูกทำธุรกิจก็โดยจบด้วยทำโรงแรม
อืม
ตั้งแต่เด็กฝึกงานเลยเป็นเซลล์เด็กฝึกงานเป็น trainee เลย ฝึกก่อนหน้าฝึกงานต้องบอกว่าเราฝึกงานมาหลาย ๆ ที่
อืม
บุคลากรที่จบเนี่ยอยู่เมืองนอกนะ อยู่ร้านอาหารเจ้าของร้านอาหาร business owner ทำเรือทำแอร์ทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วแล้วทีเนี้ย I ก็รู้สึกว่าระหว่างฝึกงานเนี่ยมันมี gap เวลาว่างเยอะ
อืม
สมมุติว่ามันต้องตื่นหกเลิกบ่ายสามบ่ายสามนะ I บอก I มีเวลาว่างอีกอะ I ไปขอฝึกในแผนกอื่นเลย แม่บ้าน front office
ขอเอง
ขอเองแล้วขอเขาไม่ได้สั่งขอเอง
เขาไม่ได้สั่งแต่ขอเอง
ไปฝึกเสิร์ฟฝึกทุกอย่าง I ไปเอา skill ในเวลา
อืม
ที่ I ยังเหลืออยู่เพื่อให้เลิกงานพร้อมกับเพื่อนในรอบกะที่เข้าช่วงกะบ่าย
เข้าใจ อืม
ในเพราะเพราะ I รู้สึกว่า I อยาก take เขาเรียก spend time take time กับสิ่งที่มันมันมีมูลค่าตรงเนี้ย มันไม่รู้จะจะอะไรยังไงแต่ I รู้สึกว่า I ได้ I ได้ความรู้
อืม
I เป็นคนที่กระหายความรู้มาก
แล้วตอนนั้นตอนเป็นพนักงานนานป่ะครับ
อันนั้นเป็นเด็กฝึกงานก่อน
เด็กๆฝึกงานกับเป็นพนักงานอะนานไหมครับ
สอง อ๋อ
กว่าที่จะเริ่มธุรกิจเป็นของตัวเอง
ไม่นานทีนี้พอเริ่มธุรกิจตัวเองเริ่มจาก sales officer walk in เข้าไปหาโรงแรมที่หนึ่งเลย คนนี้เก่งมา you เก่งอย่างเงี้ย I โฟกัสล็อกเป้าเลย I เดินไป
อืม
walk in ไปขอฝึกงานกับ you เลย ไม่รับเงินเดือนสามเดือน
จริงเหรอ แป๊บหนึ่ง ก็คือสสทำงานโรงแรมสองปีคือมีเงินเดือน
อ่าต้องฝึกงานก่อน ฝึกงานอยู่สองปี เรียนฝึกงานสองปี
อ่ะฝึกงานสองปี
คือต้องบอกว่าที่ I เรียนเนี่ยมันหนักมากปิดเทอมเจ็ดวันอยู่
อ่า
ปิดเทอมแค่เจ็ดวัน CK ปิดเทอมปุ๊บส่ง on the job training ฝึกงานเลย
ครับ
เรียนหนึ่งอาทิตย์เข้าแลบหนึ่งอาทิตย์เรียนหนึ่งอาทิตย์ฝึกงานหนึ่งอาทิตย์
อ่า
บางทีเรียนเดือนฝึกงานเดือนเรียนเดือนฝึกงานเดือน
เข้าใจ
บางทีเรียนเทอมฝึกงานเทอมมันแล้วแต่ แล้ว I ทำอย่างนั้นมาสองปี
อ่า
เมื่อก่อนจบปุ๊บได้บัตรไกด์ปั๊บเดี๋ยวนี้มหาลัยต้องเรียนสี่ปีถึงได้บัตรไกด์
ครับ ครับ
มันจะไม่เหมือนกัน ทีนี้พอ I จบปุ๊บ I ก็ walk in เข้าไปโรงแรม เพื่อที่จะอยู่ในแผนกแผนกหนึ่งคือแผนก sales department
และไม่หวังเงิน
ไม่หวังเงินความรู้อย่างเดียว
เขาทำไมสิ สังคมสังคมไทยอ่ะชอบสอนเราตลอดเวลาว่าต้องทำงานเพื่อเงิน อะไรเป็นสิ่งที่สอนให้พี่แต่งบอกว่าทำงานเพื่อประสบการณ์
สิ่งเดียวที่อยากได้คือความรู้
ทำไมทำคือแต่ว่าสังคมไม่ได้บอกในสิ่งนี้นี่สังคมบอกว่าทำงานอะทำงานต้องได้เงินแต่วันนี้พี่ต่างบอกว่าทำงานเพื่อความรู้
อ่ะ
ซึ่งมันเป็นความคิดที่หลายคนคิดไม่ได้นะ
มันต้องดูว่าเราใช้อะไรนำทาง
อืม
วันนั้นเราใช้ passion นำทาง เรามี goal มีเป้าหมายว่าฉันอยากเป็นเซลล์โรงแรม
อืม
เพราะตอนที่เราฝึกงานน่ะในโรงแรมเนี่ยมันจะมีบุคคลอยู่บุคคลหนึ่งอาชีพอยู่อาชีพหนึ่งในโรงแรมเนี่ยที่สามารถสั่งการทำนู่นทำนี่ได้ assign ได้ทุกสิ่งทุกอย่างคือเซลล์
นี่หมายถึงว่าเงินเดือนไม่ได้คือคอมมิชชั่นได้ไหม
ไม่ได้อะไรเลย
คอมมิชชั่นไม่ได้
I ไม่เอาอะไรเลย I just แค่ขอโอกาส อยู่โอกาสมันไม่ได้มาง่ายๆแล้วไม่ใช่อยู่ดีเขามาจิ้ม I I ต้องเดินไปหาเขาแล้วเพื่อขอ อยู่แล้วเดือนแรกไฮไลท์อะไรรู้ปะ คนที่ I อยากฝึกงานด้วยท้องแล้วลา
อืม
หนึ่งเดือนผ่านไป I เกือบจะไม่รอดนะ เพราะ I วางตัวไม่เป็น
แล้วตอนที่ทำงานแล้วไม่ได้เงินอ่ะเห็นแสงเหรอเห็นตรงนี้ว่าแบบเฮ้ยและตัวเองทำไงชีวิตประจำวันของตัวเองทำไง
คือที่บ้าน support
อืม
support เหมือนเหมือนเป็นรายเดือนทั่วไป
พอกินพออ่ะครับเข้าใจ
เป็นแบบเหมือนเรากำลังเรียนอยู่เพราะตอนนั้นมันเป็นรอยต่อระหว่างจะไปเรียนต่างประเทศหรือว่าจะอยู่ที่ไทย
ครับ อืม
แล้วที่ที่ที่บ้าน support I ก็บอก I ไม่อยากเสียเวลาตรงเนี้ยมันเห็นแสงไหม you ไม่ต้องเห็นแสงหรอกแค่เข้าไป you ก็ได้แสงละความรู้มันก็ได้แล้ว
อืม
สิ่งที่คนเอาไปจากชีวิตเราไม่ได้ก็คืออะไรวะ สมอง
อืม
หัวใจยังไปอยู่กับผู้ชายได้เลย หัวใจเวลาผู้ชายมันเดินจากไปเราอะหัวโทษนะพูดหยาบได้ไม่รู้ เวลาเราเวลาผู้ชายเดินจากไปจากชีวิตเราหัวใจเราไปอยู่ส้นเท้าเขานะแต่ไอจะบอกอยู่ส้นตีนทุกครั้งที่มันเดินก้าวจากชีวิตไอไปอะมันเหยียบตึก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 เจ็บนะ
อืม ครับ
พ่อแม่บางทีเลี้ยงได้แค่ตัวแต่สมองไม่มีใครสามารถเอาไปจากเราได้
อืม
นอกจากเราจะยอมเอง
อืม
อยู่เรารักคนด้วยสมองหรือหัวใจ
ตอบยากแล้วว่ะ
อ่ะ
แต่ว่าอาจจะรักด้วยหัวใจครับ
หัวใจเท่านั้น you เคยลองรักด้วยสมองใช่อาจจะหลงรักที่ mindset
อืม
แต่สุดท้ายหัวใจต่างหากล่ะที่มันทำให้แบบ
ใช่
heart มัน beat จังหวะหัวใจมันเต้น
มันไม่มีเหตุผล
ใช่มันมีความรักมันไม่ไม่มีเหตุผล แต่สิ่งที่เราเข้าไปเราได้ความรู้ I ลงทุนกับสมอง I รู้สึกว่า I เกิดมาในรูปลักษณ์ที่มันไม่สวย you ต้องยอมรับความจริงนี่คือ fact
อืม
you เป็นเพศที่สามสมัยนั้นนะ มันไม่มีหรอกเหมือนเสาไฟฟ้าอยู่อย่างเสาไฟฟ้านะเดินมายี่สิบเสาไฟฟ้าอยู่ ถึงจะเจอกระเทยหนึ่งคนแต่สมัยนี้
อืม
แอล จี บี ที คิว นะ หนึ่งเสาไฟฟ้าปีนกันอยู่ยี่สิบคน
อืม
ด้วยสังคมที่มันเปิดกว้างเพราะฉะนั้นสมัยนั้นน่ะมันไม่ได้เปิดขนาดนี้ เราหนึ่งรูปลักษณ์ไม่สวยอ้วนต้องยอมรับเลย หน้าตาอะไรต่างๆนานามันไม่ได้เป็นแบบว่าเป็น type ของใครเลย แล้วเป็นตุ๊ดอีก สมัยนั้นมันจะโดนบูลลี่ด้วยเรื่องกระเทยควาย
อืม
ยูซึ่งเราก็ต้องยอมรับความจริงเฮ้ยเราตัวใหญ่ตัวโตจริงๆซึ่งคำว่าสาวประเภทสองหรือกระเทยมันต้องสวย คือสิ่งเนี้ยมันมันมันถูกมาตั้งแต่เด็กนะอีตุ๊ดอย่างเงี้ย
อืม
อีตุ๊ด
แต่ถามให้สิ หลายๆคนเจอคำพวกเจออุปสรรคเหล่านี้ครับ และเขาจะรู้สึกท้อ รู้สึกว่าตัวเองแบบ
อ่า
โอ้โห ตัวเองเป็นบุคคลที่น่าสงสาร แต่วันนี้ผมคุยกับพี่แต่งผมไม่รู้สึกว่า
อ่า
พี่แต่งรู้สึกว่าตัวเองเป็นบุคคลที่น่าสงสาร แต่ว่ามันพี่แต่งเป็นคนที่มีไฟมากๆอ่ะ กล้าในการเดินเข้าไปของานทำงานฟรีๆ กล้าที่จะตามหาความรู้ กล้าที่จะพิสูจน์ตัวเอง ในแวดวงที่อาจจะไม่ได้มีคน
อ่า
support ขนาดนั้น คือแบบ อันนี้ อันนี้คือเกิดมา มัน มันมาจากแบบ ดีเอ็นเอ
มันมาจากมันมาจากข้างในในการต่อสู้
หรือว่า อ่า
มันเป็นอย่างนี้คนที่ไอไปขอฝึกงาน จี เอ็ม อ่ะไม่ชอบตุ๊ดด้วยนะ
อ่า
เกลียดตุ๊ดด้วยนะไอถึงไอเกือบจะไม่รอดถ้าไอไม่สู้คนไอไอตายตั้งแต่ป สี่แล้วนะ อยู่สมัยนั้นนะโดนเตะอย่างเงี้ยโดนตบหัวปักอย่างเงี้ย เพื่อนผู้ชายมันแกล้งอ่ะเพราะไอเรียนเรียนโรงเรียนที่ที่ การมีความตุ้งติ้ง
ครับ
มันเป็นอะไรที่แบบผิด
อืมอืมอืม
ซึ่งสังคมอย่างเงี้ยแต่เราต้องต้องเหมือนกลืนเลือดตัวเองอ่ะ
อืม
มันกำหมัดกำมืออ่ะแต่สู้ไม่ได้อ่ะ
อืม อืม
ต่อยมันไม่ได้ต่อยมันเราแพ้อ่ะ
อืมอืม
เราต้องหาวิธีวิธีการอื่นชีวิตมันทุกคนมีวิธีเอาตัวรอด เมื่อหลังชนฝาหมาชนตรอกมันจะสู้แบบไม่มีเหตุผลเลยนะ ไอก็เลยต้องไปเดินไปหาโอกาสให้กับตัวเองซึ่งมันไม่สามารถใครจะหยิบยื่นโอกาสให้ไอโฟกัสเลยว่า research ก่อนเลยนะ research คนนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงแล้วไอล็อกล็อกเป้าโฟกัสไอ walk in ไปหาเลยแล้วก็ขอทำงานขอฝึกงานหนึ่งเดือนไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยนะ
อืม
เพราะเขาไม่อยู่ แต่พอเขากลับมาในวันที่เขากลับมาลาคลอดอยู่ใช่ป่ะสิบเก้าวันไอได้บรรจุเป็นพนักงานทันที
และตอนนั้นคือ expect ว่าสิบเก้าวัน
ไม่ได้ expect แค่เขามีความรู้แค่เขาพูดอะ ไอจะตั้งใจฟังมากเวลาเขาพูดกับลูกค้าหรือเวลาเขาทำงานอะไรก็ตาม ภาษาไทยมันคือครูพักลักจำ
อืม
มันจะเป็น C and P ไม่ใช่ C and D นะ
อืม
Copy แล้ว paste เลย paste ลงไปเลย ทำตามเลยเพราะมันคือ fast track จริงๆที่มาสู่หนทางแห่งความสำเร็จณตอนนั้นที่เรายังไม่มีความรู้มากพอสุดท้ายพอวันหนึ่งพอเราเริ่มรู้อะไรมากพอเราจะเป็น C and D ละ แล้วทีเนี้ยหลังเราจะดีไซน์ตัวเองแล้วหนึ่งเดือนสิบเก้าวันไม่ได้ expect นะแต่เราโชคดีอย่างหนึ่งเราก็ไม่บอกที่บ้าน
อืม
ว่าเราได้งาน เราก็ได้เงินปอกเก้าสองเด้งเลยที่บ้านก็ได้ที่ทำงานก็ได้
อืม
แล้วก็ enjoy กับมันแล้วก็ทำงานอย่างมีความสุขจนกระทั่งมันต้องเลื่อนตำแหน่งในตำแหน่งที่มันขาดไอไม่ได้ตำแหน่งเนี้ยอยู่
อืม
Sales Coordinator ไออยากได้มาก
อืม
ทำไมไม่เลื่อนให้ไอไอทำงานไอมีข้อผิดพลาดตรงไหนจนไอ
อืม
fail อ่ะ
อืม
ไอจะไปทำงานกลางคืนจะไปร้องเพลงกลางคืนเลยนะ
อืม
จะไปใช้ชีวิตกลางคืนเลย พอไอเขาไม่ให้จะให้ตำแหน่งนี้ไอแล้วก็บอกว่าเหตุผลคืออยู่ไม่เหมาะสม
เป็นเพราะ
ตำแหน่งนี้มันต้องใช้ผู้หญิง ในการเข้าหา หน่วยงานข้าราชการเอกชนงานสัมมนาเป็น
อ่า
sales co เป็นคนต้องประสานงานสมัยนั้นน่ะตุ๊ดกระเทยมันยังไม่ได้เป็นการยอมรับอะไรมากมายเพราะฉะนั้นการจะไปประสานงานแทนที่จะไปช่วยมันอาจจะโดน reject ออกมาซึ่งเขาวางตัวได้เหมาะสมแต่มันมีอีกตำแหน่งหนึ่งอยู่ต้องยอมรับในในความเป็นจริงอ่ะเพศสภาพอ่ะมันไม่สามารถ
อืม
กับทุกงานอยู่ทุกมันมันคือ
เข้าใจ
fact มันคือความจริง
เข้าใจ
ถูกปะมันคือความจริงเราเราก็ต้องยอมรับความจริง สุดท้ายมันก็ต้องไปกระโดดขึ้นมาเป็น sales executive you พอ sales I ซื้อรถเลยปุ๊บบอกพ่อเลยซื้อรถ พ่อบอกซื้อไปทำไมวะนี่ก็บอก พ่อ พ่ออยากให้ลูกย่ำอยู่กับที่เหรอ พ่ออยากเห็นลูกทำงานแบบเดิมๆเหรอถ้า I ซื้อรถ I จะได้ตำแหน่งทันทีพ่อก็ซื้อให้เลยรถคันแรกหนึ่งแสนหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทสมัยยี่สิบกว่าปีก่อนยี่สิบปีก่อนอยู่
อืม
ขับไปซ่อมไปอ่ะ แต่ I ได้ตำแหน่งนะ เป็น sales executive
อ๋อแต่เซลล์ต้องมีรถ
ต้องมีรถต้องออกไปหาลูกค้าได้
อืม เข้าใจ
แต่ I เก็บข้อมแปดเดือนเองนะที่ I เล่ามา I I ได้ตำแหน่งละ sales ex you I เป็น sales ex แป๊บหนึ่งมีอีกที่หนึ่งอะ chain เลยนะโรงแรมอะด้วยความที่ I ทำงานแบบ I ไม่เคยปิดเครื่องมือถือแม้แต่วันเดียว I เปิดเสียงตลอดเวลา
อืม
แต่ทุกวันนี้เข้าโหมดปิดปิดเสียงละออกไม่ได้ละ
อืม
อยู่ใช่ไหมลูกลูกค้าจะโทรมาเวลาไหนก็ตาม I service หมด
รับหมด
ลูกค้ารถยางรั่ว I ก็รับตอนตีสาม I หาคนไปปะยางให้
อืม
ลูกค้าโดนตำรวจจับ ลูกค้าไม่ว่าจะเกิดเคสไหนก็ตามทำอะไรนึกอะไรไม่ออกบอกแต่งค่ะ
อ๋อ
เพราะ I คิดว่าลูกค้าเนี่ย ถึงวันนี้ I ไม่ได้อยู่ในองค์กรเนี้ย I ไปอยู่องค์กรอื่นเขาก็จะไปกับ I ซึ่งเขาไป I กับจริง ๆ เขาไปจริง ๆ ไม่ว่า I ทำงานอะไรเขา support มันเป็นความเชื่อใจความไว้ใจกลายเป็นเพื่อนมัน I มาขายของ you อย่างเงี้ยเชื่อป่ะ I ไม่เคยขายของเลยนะ I เข้ามาเซียนเหรอเอาของปุ๊บจบ
อืมอืมอืม
ไปอยู่เมืองนอกกับลูกค้าเงี้ยไม่เคยขายจนลูกค้าถามว่าไม่คิดจะขาย
เข้าใจ
product ตัวเองหรืออัปเดต product ให้ฟังเลยเหรอว่าค่อยว่ากันเรามาพักผ่อนก่อน สุดท้าย I ได้ตำแหน่ง sales executive มันมี chain บอกได้อามารีเรียกตัวไป เพราะได้ยินจากฐานลูกค้าบอกว่าเอาคนนี้สิ
อืม
you I กระโดดไปอามารีจำเงิน